สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ。
กลับมากับเราสองคนที่กับจอยใน She Home Cooking and More อีกครั้งนะคะ วันนี้เราทำข้าวซอยทางเหนือกันค่ะเป็นข้าวซอยไก่
今日我哋嚟整呢個北方嘅麵，叫做烤菜。
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าข้าวซอยของลี่เนี่ยมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีวิธีการทำยังไงวัตถุดิบเนี่ยที่เชื่อว่าเพื่อนๆชาวต่างประเทศหาซื้อทำได้ค่ะ
係，我哋而家去睇下有啲乜嘢材料啦。呢啲材料好容易揾嘅，你喺邊度都可以做到呢個麵嘅。
ค่ะ ไปดูกันนะคะว่าลี่มีวัตถุดิบอะไรบ้างแล้วก็ทำยังไงไปค่ะเอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาดูวัตถุดิบของข้าวซอยนะคะ เครื่องแกงเนี่ยมีไม่กี่อย่าง และลี่ก็เชื่อว่าทุกคนหาซื้อได้นะคะ อย่างแรกก็คือพริกแห้งนะคะ ซึ่งลี่แนะนำให้เป็นใช้พริกเม็ดใหญ่นะคะ เพราะเม็ดเล็กมันจะเผ็ดมาก แต่บ้านที่ทานเผ็ดก็เลยใช้เป็นพริกขี้หนูแห้งนะคะ
今日咧啲材料我哋有乾辣椒，如果你中意辣啲咧，就用乾嘅指天椒，就會辣啲嘅。呢啲咧就要去浸一浸水。
นะคะ หอมแดงค่ะ
乾蔥、
ขมิ้นชันค่ะ
黃薑。
อันนี้เนี่ยชะโกในตำราล้านนาที่ลี่ได้มาเนี่ยเขาให้เป็นชะโก ชะโกก็คือตัวกระวานดำนะคะ หรือ black
Cardamom。
cardamom นะคะ แต่ลี่หาไม่ได้ก็เลยใช้เป็นกระวานเขียวแทน กระวานเนี่ยกระเทาะเปลือกและเอาแต่เม็ดข้างในนะคะ
係，咁另外個材料咧就係呢個草果，但係今日咧我哋冇草果，咁我哋用咗綠豆蔻啊，
เม็ดผักชีนะคะ
有香草籽。
ทั้งหมดเนี่ยพริกต้องไปแช่น้ำก่อนประมาณ 40 นาทีนะคะ ให้เขานิ่มเพื่อจะมาตำ
啲辣椒咧，我哋要去浸水，起碼要45分鐘到一個鐘頭，浸到佢腍就攞嚟舂。
นะคะ ส่วนที่เหลือต้องไปคั่วในกระทะก่อนนะคะ ให้หอมแล้วค่อยมาตำ
其他啲材料咧，呢四隻咧，我哋就要去炒一炒佢，白鑊咁炒，炒香佢先攞嚟舂。
นะคะลำดับของการตำเพื่อให้ง่ายนะคะ เราจะใส่เกลือไปด้วยเพื่อช่วยนั่นทีละนิดไม่ต้องเยอะนะคะ เราจะตำพริกก่อนนะคะ
首先咧，我哋就要淥浸腍咗嗰啲辣椒咧嚟舂爛佢先，擺少少鹽落去。
นะคะ แล้วก็เม็ดของทั้งสองอย่างนี้
咁就跟住咧就擺嗰啲草果同埋香草籽。
นะคะ แล้วก็ขมิ้นชัน
咁大概開始爛啦，咁就擺嗰啲黃薑，
ค่ะแล้วก็หอมแดง
啊，
สุดท้าย
係，咁就跟住就擺乾蔥。
เดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยจะมี ingredient ให้และจะเขียนลำดับให้ว่าตำอันไหนก่อนนะคะ 1 2 3 4
一陣我哋就會喺呢度下邊咧寫住嗰啲材料，咁你可以睇下有我哋用乜嘢，用幾多。
นะคะตำแล้วเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนื้อพริกทุกอย่างเมื่อวานนี้ยืนโขลกอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ
我哋舂爛咗嗰啲咖喱醬咧，就會咁啦，係咁個樣。你可以做多啲，咁擺喺雪櫃又得。
นะคะสำหรับข้าวซอยทางเหนือเนี่ยจะใช้เนื้ออยู่2ชนิด คือเนื้อวัวแล้วก็ไก่
呢種麵咧，可以用牛肉又得，用雞肉又得。今日咧，我哋用雞肉，用雞翼、上雞翼啦，剁碎嘅雞肉咧，同埋雞腳。
นะคะ แล้วก็ส่วนสิ่งที่ทานกับข้าวซอยที่นิยมกันก็คือเส้นหมี่เป๊าะ
麵包ค่ะค่ะเป็นเส้นแบนๆ
หมี่เป๊าะนะคะจะต้องเป็น แบนๆ แต่อันเนี้ยคือเส้นใหญ่กว้างที่สุดที่จะหาได้จริงๆมันจะใหญ่กว่านี้อีกหน่อยนะคะ part หนึ่งเราจะไปทอดเพื่อเป็น decoration บนจานชามก๋วยเตี๋ยวชามข้าวซอยของเรานะคะ อีก part เดี๋ยวเราจะไปลวกทานกับข้าวซอย
啊，本來咧，我哋依種麵咧就要用蛋麵，黃蛋麵係扁嘅、闊啲身嘅。但係今日咧，我哋冇，我哋就用普通嗰啲蛋麵。咁我哋會分一部分咧去炸，炸脆佢，就喺個碗麵上邊咧滲落去。
ค่ะส่วนที่เหลืออันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงที่อันนี้ผักกาดดอง ซึ่งเดี๋ยวจะไปถูกซอยให้มันฝอยหน่อยนะคะ มะนาวต้นหอมแล้วก็ผักชีเพื่อโรยบนจาน decorative เหมือนกันค่ะ
係咁，呢啲咧就係我哋其他啲材料係臨食嗰陣咧就擺上去嘅，有鹹酸菜啦，有芫茜，有蔥，有青檸。
โอเค งั้นตอนนี้เราไปดูกันนะคะที่ครัวไปที่ครัวเลยดีกว่าว่าไปทำข้าวซอยกันยังไง
OK，我哋去睇下點煮啦。
เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงวิธีการทำข้าวซอยของเรานะคะเนื่องจากว่าลี่เป็นครัวเล็กๆและอยู่ในคอนโด เพราะฉะนั้นลี่จะทำทุกอย่างให้มันประหยัดไฟและก็เวลาที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นข้าวซอยของเราวันนี้จะถูกใส่ลงไปใน pressure cooker เนื่องจากว่าการใช้เวลาในการต้มเท้าไก่กับสิ่งพวกนี้จะใช้เวลานาน
好啦，而家我哋嚟睇下點煮。今日咧，我哋就會用壓力煲，因為我哋又有鳳爪啦，又有嗰啲雞翼啦。如果我哋慢慢煲都得，如果你有時間咧就用煲咧，普通煮法。今日咧，我哋就用 pressure cooker 壓力煲，快好多。
นะคะ อย่างแรกเลยนี่ก็จะเอากะทินะคะ ลงไปในหม้อ pressure cooker เลย
擺啲椰漿落去個煲入邊。
นะคะ ทีละนิดก่อนนะคะ แล้วก็เครื่องแกงเราที่ตำไว้นะคะ เครื่องแกงเนี่ยเนื่องจากมีค่อนข้างมีรสชาติจัดดูจากจำนวนไก่เนี่ยที่จะตักใส่สักประมาณเท่านี้
係，我哋用嗰啲咖喱醬咧，我哋用大概3 tablespoon 度啦，3湯羹度啦。我哋咧今日咧用3湯羹度咧，咁睇下嗰個 coconut milk 咧應該有少少橙色咁
ช้อนโต๊ะใหญ่ๆ ค่ะ
就得㗎啦。
พอดูเนี่ยถ้าดูจากอันนี้สีมันเป็นแค่นี้เรียกว่าเรียงนี้สีอีกนิดนึงนะคะ น่าจะใส่ได้อีกหน่อยนึงนะคะ อุ้ยขอโทษค่ะฝากถือตรงนี้ป้าด้วย
中意辣就擺多啲。
นี่ก็จะใส่เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ขวดกะทิเมื่อกี้เนี่ยมันยังมีกะทิอยู่ก็เอาน้ำผสมเติมนิดนึงเขาจะได้อะไรไดลูทความเข้มข้นเขาหน่อย
我哋洗嗰個樽啊，用啲清水擺落去個樽嗰度洗晒嗰啲椰漿落嚟，咁佢又冇咁
นะคะ น้องไก่เรียงเลยค่ะ อะไรสุกยากสุกง่ายลงก่อน อันนี้เท้าสุกยากเดี๋ยวเอาลงก่อน
如果你用 pressure cooker 個壓力煲咧，就擺最難熟、最難腍嗰啲咧擺落底。咁今日咧，我哋一定要擺個鳳爪落去先，就
เพราะในนี้ก็ยังมีกะทิอยู่
擺嗰啲雞碎。
จะเห็นว่าลำดับของน้ำจะแค่ปริ่มไก่เท่านั้นที่ไม่ให้ท่วมเยอะนะคะ เนื่องจากว่าไม่งั้นเขาจะฟูทะลักนะคะ ให้พอแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเขาจะตัว pressure เขาจะนั่นเอง เดี๋ยวรีบขอตั้งก่อนนะคะ
如果你睇咧，就唔使擺咁多水落去嘅，啱啱 cover 住嗰啲肉咧就得㗎啦。唔係咧，一路煲咧，佢會滾彈晒上嚟啊！
ค่ะ เราก็จะปิด pressure cooker นะคะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้แต่
係我哋 set 嗰個壓力煲咧係半個鐘頭，係個 stew mode。咁而家我嚟切呢啲材料啦。我首先咧整俾你睇，話依啲乾葱咧點樣切。我哋切分四開四就得㗎啦。你可以攞呢啲乾葱咧，就去炒佢，炒到佢咧透明腍晒啦，出邊有少少黑色啊燶都唔緊要㗎，香㗎。呢啲就我整俾你睇啫，話。
หอมจริงๆหอมกลิ่นไก่ หอมกลิ่น
แต่พี่เอาละค่ะ ตอนนี้รีบเพิ่งเปิดหม้อออกมาข้างบนก็จะมีพวกไก่บดเราลอยหน้าอยู่นะคะ เมื่อกี้รีบมาชิมรสมันยังไม่ได้ยังจืดอยู่นั่นที่จะต้องมาปรุงรสตอนนี้ค่ะ
OK，咁得啦喎，而家樣樣熟晒、腍晒啦，咁你攪一攪下佢。咁而家我哋嚟試味，因為頭先咧我哋冇擺鹽，冇擺魚露，而家我哋嚟試味，
ค่ะ เกลือหน่อยนะคะ
擺少少鹽，
อันนี้ก็จะใช้ซีอิ๊วขาวหน่อยค่ะ
用而家我哋係用生抽，用魚露都得。
โอเค อร่อยมากขอบอก เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวรีบไปจัดจานให้ดูนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงการจัดจานนะคะ สิ่งแรกเราเอาบะหมี่ที่เราลวกแล้วใส่ลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น dark soy sauce คือซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วหวาน
OK，
ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำหวานนิดนึงนะคะ
我哋而家擺嗰啲淥咗嗰啲麵咧，喺個碗嗰度，咁擺少少嗰啲甜豉油，
กระเทียมเจียวนิดนึงนะคะ
少少係。
ให้หอมๆค่ะ
呢個係嗰啲蒜啊，炸脆咗嗰啲蒜。如果中意多啲湯，擺多啲湯都得，冇問題嘅。
นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีเครื่องเคียงที่ต้องใส่ก็คือจะมีหอมซอยนิดนึงนะคะ
咁擺啲乾蔥，擺啲鹹酸菜，
ผักกาดดองนะคะ ผักชีต้นหอมโรยหน้าค่ะ
擺啲蔥同芫茜喺面。
นะคะ แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายนะคะ เราจะปิดด้วย มีกรอบของเราก่อนนะคะ
擺啲脆炸脆嗰啲麵喺面頭。
แล้วมะนาวเนี่ยก็คือใครที่ชอบทานเปรี้ยวเพิ่มก็สามารถใส่ได้แต่นี้มันเป็น decoration ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะข้าวซอยของเรา